เนี่ยก็เป็นนโยบายที่เกิดขึ้นสมัยพรรคเพื่อไทย ท่านนายกยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรี ผมเองก็รู้สึกว่าเห็นใจท่านนายกยิ่งลักษณ์ในแง่นี้ มันมีประเด็นที่ผมคิดว่าไอ้ที่พอจะอ้างความชอบธรรมทั้งหลายได้ก็คือว่าจริงๆแล้ว หนึ่งก็คือว่าศาลปกครองกลาง ยกคำร้องของการยึดอายัดทรัพย์ อันนี้ก็เป็นการแสดงว่าก็ยังมีศาลที่มีความเห็นว่านายกยิ่งลักษณ์ไม่ควรจะต้องรับผิดชอบ จริงๆแล้วเนี่ยข้าวเนี่ย ที่เป็นกรณีพิพาทเนี่ย หลังจากยึดอำนาจการปกครองประเทศเขาก็มีการยึดอายัด แล้วก็ไม่ให้จำหน่าย จนเราก็ทราบดีกลายเป็นข้าวนงข้าวเน่าอะไรต่างๆไป มาสมัยนี้เนี่ยท้ายที่สุดเนี่ยก็ ต้องถือว่าข้าวเนี่ยเป็นของรัฐ เป็นผลพวงจากอะไร การทำโครงการ แล้วคุณภูมิธรรมก็ได้มีการจำหน่ายจ่ายโอนไป ท้ายสุดก็ได้เงินมาก้อนหนึ่ง เท่าไรผมไม่ทราบ มันก็ต้องถือว่าเป็นทรัพย์สินที่รัฐได้มาจากโครงการนี้ เพราะฉะนั้นการใช้เหตุผลว่ามันควรจะมาหักกบลบกัน ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่อะไรมีความ เป็นเหตุเป็นผล